สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาบำรุงบอนสีกันค่ะ บอนสีที่สวนของเราเนี่ยเราต้องบำรุงทุกวันนะคะ อย่าให้ขาด และวันนี้นะคะจะเป็นวิธีการบำรุงอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปนะคะ วันนี้เราจะบำรุงบอนสีด้วยมูลไส้เดือนกันค่ะ มูลไส้เดือนสูตรลับเฉพาะของฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยเรานำไปหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและน้ำหมักปลามาแล้วนะคะ ก็มีธาตุอาหารที่เหมาะกับพืชมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีไม้ใบไม้ดอกนะคะ หรือว่าพืชผักสวนครัวค่ะ ต้นนี้คือธาตุบางแก้วนะคะ ก่อนที่เราจะบำรุงเขาเนี่ยเราต้องทำการพรวนดินเขาก่อนค่ะ แล้วใช้พลั่วเล็กๆนะคะ หรือว่าช้อนก็ได้ค่ะทำการพรวนดินบริเวณรอบๆโคนต้นนะคะ หน้าหน้าดินในกระถางเขาเนี่ยพรวนดินเขาก่อนค่ะ ก่อนที่จะทำการใส่มูลไส้เดือนลงไปนะคะ แล้วเราก็รดน้ำตามค่ะ นี่นะคะ พอเราพรวนดินเนี่ยทำให้ดินเขาร่วนซุยนะคะ แล้วก็ดินก็จะไม่แข็งจนเกินไปนะคะทำให้รากเนี่ยหาอาหารได้ง่ายขึ้นค่ะ นี่นะคะพอพรวนดินแล้วเราก็ทำการใส่มูลไส้เดือนนะคะบำรุงไปต้นละหนึ่งกำมือนะคะ นี่ค่ะใส่ไปรอบๆเลยค่ะ นอกจากดินจะไม่แข็งรากหาอาหารได้ง่ายนะคะ แล้วเวลาเขาแทงหน่อแทงหลอดขึ้นมาใหม่เนี่ยก็สามารถแทงขึ้นมาได้ง่ายนะคะ เราก็จะแทงหลอดแทงหน่อเยอะค่ะ นี่ค่ะ ธาตุบางแก้วของเราต้นนี้สวยมากๆ เป็นพุ่มสวยเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นธาตุบางแก้วอีกต้นหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าของเราเนี่ยเป็นพุ่มหมดเลยนะคะ สวยมากๆเลยนี่ ใบเขาใหญ่ด้วยค่ะ แล้วก็ทำการพรวนดินนะคะ ก่อนที่จะใส่มูลไส้เดือนบำรุงไปค่ะ และอย่าลืมนะคะรดน้ำตามนะคะ แนะนำว่าให้รดช่วงเช้าและช่วงเย็นนะคะ วันละสองครั้งค่ะสำหรับหน้าร้อนนี้นะคะ ช่วงกลางวันแดดจะจัดเนี่ยอย่ารดน้ำนะคะ เดี๋ยวเขาจะเฉาได้นะคะ นี่ค่ะ ใส่มูลไส้เดือนลงไปแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าของเราเนี่ยธาตุบางแก้วของเราทั้งสองต้นเนี่ยเขาก้านแข็งแรงนะคะ ใบใหญ่แล้วก็ไม่ต้องค้ำเลยนะคะ เป็นพุ่มเป็นฟอร์มสวยมากๆค่ะ นี่นะคะ ให้ดูใบใหม่เขาใบนี้ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องรดน้ำนะคะ หลังจากใส่มูลไส้เดือนไปแล้วรดน้ำที่กระถางนะคะ ให้ชุ่มค่ะ เดี๋ยวฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยขอตัวไปใส่มูลไส้เดือนบำรุงต้นอื่นๆอีกนะก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย